สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับครัวขึ้นรานะครับ วันนี้พบกับปู่ เมื่อวานนี้นะครับ ปู่กลับมาจากขายของนะครับพอถอยหลังรถกลับมาปุ๊บ ก็ปรากฏว่าเห็น พัดลมตัวนี้ครับอยู่ในถังขยะ ปู่ก็ลองเดินเข้าไปดูนะครับแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ปู่ก็จะมาลองดูว่าพัดลมตัวเนี้ย ที่เขาทิ้งเนี่ยเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรที่เขานำมาทิ้งนะครับ แล้วก็ปู่จะ ทำการซ่อมได้หรือเปล่านะครับ ว่าแล้วเราก็ ไปชมกันเลยครับครับพัดลมตัวนี้นะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับก็ไม่ทราบว่า เป็นยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะครับ เท่าที่จะสังเกตดูนะครับตุ่มสวิตช์ตรงนี้ นะครับเหมือนจะค้างครับกดกดไม่ลงนะครับเนี่ยครับ กดไม่ลงเลย นะครับแล้วก็สภาพใบนั้น ก็ยังหมุนลื่นดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดูข้างในกันเลยว่า มันเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับที่ว่าเขานำมาทิ้งนะครับ เนี่ยครับไอ้ตรงที่ ไอ้ตรงคอต่อตรงนี้ก็เหมือนลักษณะเหมือนแตกแตกไปนะครับ ส่วนด้านล่างนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับสภาพอย่างที่เห็นนะครับ เหมือนจะขึ้นราแล้วก็ ที่ปิดที่ปิดตูดพัดลมเนี่ยนะครับเหมือนจะว่า โดนน้ำแล้วก็เปื่อยยุ่ยออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจากนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวปู่จะลอง เสียบปลั๊กดูนะครับว่า เดี๋ยวลองเปิดแล้วมันจะเป็นหมุนไหม จะระเบิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดูครับเสียบปลั๊กกันเลย ชึบเข้าไป นะครับ ปรากฏว่านะครับนี่เห็นไหมครับ เหมือนจะทำท่าจะหมุนนะครับ แต่ว่าปู่จะกดสวิตช์ตรงนี้ไม่ได้ เหมือนมันค้างนะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนลักษณะมันจะหมุนหมุนนะครับ ดังหึ่งหึ่งนะครับ ดังหึ่งหึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะไปแกะดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ อันนี้นะครับ ปู่ก็ ทั้งแกะทั้งแงะทั้งงัดนะครับ งัดจนเนี่ยนะครับ ไขควงหักนะครับ ก็ตรงเนี้ยยังไม่หลุดออกมานะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีนะครับว่า เหมือนในตรงนี้ ตรงเนี้ยนะครับ เหมือนว่าเขา เหมือนจะดามเหล็กอะไรไว้นะครับ เพราะว่าปู่หงายท้องดูแล้วมันจะมี มีเหล็กตรงนี้อันหนึ่ง นะครับ ไม่ทราบว่าเหล็กตัวนี้มันจะมีการเกี่ยวโยงกับอะไรที่ตัว ตัวแท่นตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันแงะไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้แงะไม่ออกตรงนี้เราก็จะ สำหรับนะครับ เมื่อตรงนี้เราแกะไม่ออกนะครับสวิตช์ตรงนี้เราก็ไม่สามารถจะไปซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวจะปู่จะลองหาวิธีดู ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวปู่จะลอง แกะน็อตตรงนี้สองตัวออกนะครับ เพื่อเอาตรงนี้คอออกไป แล้วลองดูที่ว่าแกนตัวนี้มันมาเชื่อมต่อกับ อะไรตัวนี้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวปู่จะลองแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ มันจะมี ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นเกลียวตัวผู้นะครับ แล้วก็ไปติดกับ กับแท่นตรงนี้นะครับ เนี่ยเวลาเราจะคลายออกนะครับเนี่ย นะครับ แต่ตอนนี้ เกลียวหวานไปแล้วครับ ไม่สามารถจะหมุนออกได้ง่ายได้นะครับ เพราะว่ามันปู่ลองหมุนแล้วมันเหมือนเกลียวขาดคานะครับ เดี๋ยวปู่ต้องเอาตรงนี้ออก เจียตัวนี้ออก นะครับ เพื่อที่ดูสวิตช์ด้านในนะครับ ปู่ก็เอาหินเจียนะครับ เจียตรงนี้ออกไปเลยแล้วครับแล้วก็ความร้อนของเหล็กมันทำให้พลาสติกข้างในตรงนี้ละลายนะครับแล้วก็หลุดออกมาเลยครับ เนี่ยครับ ไปเราไปแกะกันเลยครับ ออกง่ายได้แล้วครับท่านผู้ชม ติดอยู่ตัวเดียวตัวนี้นะครับ โอ้เล่นเอาแทบแย่เลยครับ เดี๋ยวต้องหาตัวนี้มาทดแทนใหม่ยังไงเดี๋ยวดูนะครับ ว่าแล้วเราก็แกะน็อตตัวนี้ออกนะครับเพื่อดูข้างในกันเลยครับไปครับ ปู่ได้ทำการแกะสวิตช์ตัวนี้นะครับออกมาแล้วนะครับถ้าปรากฏว่า จะสังเกตเห็นได้คือสนิมนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับจึงทำให้ มันไม่สวิตช์มันไม่เด้งขึ้นไปนะครับเนี่ยดูดิ เดี๋ยวปู่จะลองขัดสนิมออกตรงนี้ออกดูก่อนว่าจะมันจะเด้งไหมนะครับ ดูแล้วน่าจะโหงานหนักครับงานนี้ครับ สำหรับสวิตช์นะครับ ปู่ว่าทำการขัดสนิมแล้วน่าจะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยครับดู หลุดออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับ งานนี้ก็ก็ต้องเอาสวิตช์ตัวนี้ไปเทียบแล้วก็ดูอะไหล่ ตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวลองปู่จะลองไปดูด้วยครับว่าอะไรกี่บาทไปครับ ครับอันนี้ก็ปู่ก็ได้ไป ดูในร้านอะไหล่แล้วนะครับ ก็ได้มาอันหนึ่งนะครับเนี่ย ราคานะครับ แกะดูไงที่ครับ เวลาท่านผู้ชมไปดูอะไหล่นะครับท่านผู้ชมต้องดูว่ามันจะมีแบบสั้นกับแบบยาวนะครับอันนี้ ของเก่ามันจะเป็นแบบยาวนะครับก็เอาของเก่าไปเทียบดูว่าให้มัน รูน็อตตรงนี้นะครับเนี่ย ให้มันให้มันตรงกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับที่เราไป ต่อวงจรกันเลยนะครับดูได้ว่าต่อแล้วมันจะ ใช้ได้ไหมครับ โอเคครับไปเลยครับ ปู่ก็ได้ทำการบัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองไป ประกอบกันเลยดีกว่าครับว่าสวิตช์ตัวนี้มันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับพัดลมจะติดไหมไปเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปู่ได้ทำการเปลี่ยน สวิตช์ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ สามารถจะ ตอนนี้กดได้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองเสียบปลั๊กไปพร้อมๆกับปู่เลยนะครับว่า เมื่อเราเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้แล้ว พัดลมตัวนี้จะติดไหมนะครับ โอเคครับไปเลยครับเสียบปลั๊กกันเลยครับ
เก่งก็ได้ดีที่วัดนี่แหละไปอยู่ประจำอ่ะ
ชืบเข้าไปนะครับ ลองกันเลยเพียงนะครับขอให้หมุนนะครับเพียง เปิดเบอร์หนึ่งนะครับ หลังจากที่กดเบอร์หนึ่งนะครับก็เหมือนทำท่าจะหมุนนะครับแต่ว่าเหมือนไม่มีแรง เดี๋ยวลองเบอร์สองนะครับเหมือนก็ก็อาจจะทำท่าจะหมุนนะครับยังไงครับ ลองเบอร์สามไปเลยครับแรงเลยครับเบอร์สามแรงเลย นั่นแสดงว่า น่าจะ ตัวสวิตช์เนี่ยนะครับเปลี่ยนแล้วก็คือใช้ได้นะครับแต่ตอนนี้เราต้องมีปัญหาตรงที่น่าจะเป็นตัว capacitor นะครับตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปจะต้องเปลี่ยนตัว capa ตรงนี้ครับเพื่อให้ เป็นปกตินะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ สำหรับตัว capa นั้นเดี๋ยวมีเวลาว่างนะครับเดี๋ยวปู่จะทำการเปลี่ยนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาไปขัดล้างพัดลมแล้วก็เอาไปใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็กด subscribe ให้ปู่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำในคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ